ซีรีส์คำนวณตาดอกเบีย้ยเงินฝากนะครับหัวข้อวันนี้ฝากเงิน1น0 0 0ล้านสองแสนบาทกับแคมเปญเงินฝากประจําพิเศษนะครับแเดือนจากธนาคารทิสโก้นะครับดอกเบีย้ย2.2%ต่อปีนะครับจะได้ดอกเบีย้ยรวมแล้วเท่าไหร่แคมเปญน,นี้เดี๋ยวเรามาคำนวณกันฝากกดไลค์กดซับคายคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับหรือราการฝากนะครับแคมเปญน,นี้ฝาก8เดือนนะครับอัตราดอกเบีย้ย2.2% เปิดบัญชีขั้นต่ำ5แสนไม่จำกัดขั้นสูงนะครับจะฝาก100ล้าน200ล้านตามสบายนะครับเงื่อนไขหลกักเจ้าของบัญชีต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยเท่านั้นอัตราดอกเบีย้ยนะครับข้อมูลดอกเบีย้ยก็2.2%นะครับคำนวณตาดอกเบีย้ยคำนวณจากยอดเงินฝากจนถึงคบรบระยะเวลาการฝากนะครับจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบระยะเวลาการฝากเท่านั้นก็คือ8เตือนค่ารักษาบัญชีไม่มีนะครับ เงื่นไขการฝากการถอนการโอนการฝากจํานวนเงินขั้นต่ำ5แสนไม่จํากัดจํานวนขั้นสูงการฝากเงินสดหรือเช็คของธนาคารทิสโก้ณสาขาของธนาคารทิสโก้จะยกเว้นการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการฝากเงินข้ามเขตการถอนนะครับสามารถถอนเงินได้ที่สาขาของธนาคารโดยต้องถอนเต็มจํานวนของงวดการฝากในแต่ละงวดนะครับการถอนเงินสดตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปจะต้องแจ้งธนาคารล่วงหน้าอย่างน้อย1วันทําการ การฝากเงินต่อเมื่อครบกำหนดนะครับเมื่อครบกําหนดระยะเวลาการฝากและลูกค้าไม่แจ้งความประสงค์ถอนเงินนะครับหรือไม่มีคําสั่งอย่างอื่นใดให้ถือว่าลูกค้าตกลงให้เปลี่ยนเป็นการเป็นฝากประจานะครับสาเดือนนับตั้งแต่วันที่ครบกําหนดระยะเวลาการฝากโดยได้รับตราดอกเบี้ยและเงินไขาตามประกาศของธนาคารณนะขนาดนั้นเป็นเงินฝากประจำระยะเวลาการฝาก3เดือน ข้อควรระวังนะครับหากถอนก่อนครบกําหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยดังนี้นะครับกรณีที่มีการถอนเงินฝากก่อนครบกําหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสําหรับระยะเวลาการฝากจริงในอัตราดอกเบี้ย0.15ต่อปีการถอนเงินฝากก่อนระยะเวลาการฝาก3เดือนนับตั้งแต่วันฝากธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ยนะครับเว้นแต่เป็นการถอนเงินก่อนครบกําหนดเพื่อเปลี่ยนการฝากนะครับเป็นบัตร เงินฝากและนํามาใช้เป็นหลักประกันการกู้เงินหรือกรณีเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์อื่นที่กําหนดไว้ของธนาคารและบริษัทในกลุ่มทิสโก้เงืยอย่อนไขอื่นๆนะครับบัญชีเงินฝากที่ไม่เคลื่อนไหวติดต่อกันเป็นระยะเวลา24เดือนจะเปลี่ยนสถานะเป็นบัญชีไม่เคลื่อนไหวโดยธนาคารจะแจ้งสถานะบัญชีเงินฝากที่เป็นปัจจุบันให้ลูกค้าทราบผ่านช่องทางที่ธนาคาร กำหนดไว้คำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากนะครับ8เดือนมัน243วันนะครับเงินต้น1,200,000บาทดอกเบีย้ย2.2%ดอกเบีย้ยที่รับ17,575บาท89สตังค์นะครับก็รับดอกเบีย้ยไปเลยโดยนะครับ ดอกเบีย้ยหักภาษีให้จ่าย15% 17,575บาท89สตางค์หัก15%หัก2,639บาท38สตางค์เหลือ14,939บาท51สตางค์รับอัตราดอกเบีย้ยนี้ไปเลยนะครับสรุปเงินต้น1,200,000บาทบวกดอกเบี้ย14,939บาท51สตางค์เป็น1,201,493.9บาท51สตางค์นั่นเองนะครับก่อนจะก,การใครมีคำถามอะไรสามารถ สอบถามเข้ามาได้ฝากกดไลค์กดซับสไคร์นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับการจัดการบัญชีมาหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของวิชาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไปเพื่อที่จะดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับอย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับ เมื่อมิชาาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ,อ้าง,อ,างอ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นูน่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับอยาโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่าแอดไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตามโกงนะครับหลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับพวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับสวมสวมรอยนะครับเป็นร้านค้าดังนะครับหรือคนดังอินฟลู i n f l u e n c e เซอร์นะครับดังสินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะเพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมามันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับพวกนี้นะครับอย่าไปเชื่ออย่าลงเชื่อนะครับให้ซื้อสินค้านะครับที่มีในแหล่งที่มันต้องออให้น่าเชื่อถือนะครับ น่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยนะครับมีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะเ <c oughs> พราะนั้นต้องเรามาระวังด้วยเ <c oughs> งินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเ <c oughs> งินเราเก็บหอมรอมริดมานะครับตั้งนานนมนะ <c oughs> แล้ววันๆหนึ่งมีโจนที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนุ่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายสารปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางลายหรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าพึ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วห้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงคลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับไม่ว่ามันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหล,ล,ลานๆคนรอบข้างนะครับจำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุก ที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ